สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แม่ปุ้ยทำขายนะคะ อร่อยนุ่มหอมน้ำตาลสดมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะนำข้าวหอมมะลิหุงสุก 80 กรัมนะคะ มาใส่เครื่องปั่นค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลสดลงไป 100 กรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปั่นให้ข้าวหอมมะลิเขาละเอียดนะคะ พอข้าวหอมมะลิละเอียดดีแล้วเราจะพักไว้ก่อนค่ะ เราจะมาทำในส่วนของการหมักแป้งกันนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้า 175 กรัม แป้งสาลี 35 กรัม แล้วก็ผงฟู 10 กรัม จากนั้นนะคะใส่ยีสต์ลงไป 5 กรัมค่ะ ตามด้วยผงชาโค 1 ช้อนชา ในส่วนของผงชาโคถ้าไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี 150 กรัมค่ะ จากนั้นเราจะเติมน้ำตาลสดทั้งหมด 240 กรัมนะคะ แต่ว่าปุ้ยจะทยอยใส่ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลสดลงไปนะคะ แล้วก็นวดให้แป้งกับน้ำตาลเนี่ยเข้ากันค่ะ หรือว่าเราจะนวดจนกว่าแป้งจะไม่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวละลายค่ะ ขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดต้องใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ขนมถึงจะออกมามีกลิ่นหอม จะเข้ากันกับกลิ่นน้ำตาลสดนะคะ เดี๋ยวพอเรานวดไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเติมข้าวหอมมะลิที่เราปั่นลงไปนะคะ เนื่องจากว่าข้าวหอมมะลิที่เราปั่นไว้เขาจะมีความหนืดนะคะ แล้วก็ติดอยู่กับเครื่องปั่นนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใช้น้ำตาลสดส่วนที่เหลือนะคะ เทลงไปในเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็คั่วเอาเศษของข้าวหอมมะลิออกมานะคะ จากนั้นเราก็จะทำการนวดไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งเนี่ยจะมีเนื้อเนียน มีเนื้อละเอียดนะคะ ในส่วนของส่วนประกอบหรือว่าวัตถุดิบนะคะ ถ้าใครจดไม่ทัน เดี๋ยวปุ้ยจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ตรงสามเหลี่ยมด้านล่างขวามือใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ พอเรานวดแป้งเป็นเนื้อเนียนไม่มีก้อนของแป้งแล้วก็ไม่มีก้อนของน้ำตาลมะพร้าวแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการหมักแป้งนะคะ หรือว่าพักแป้งไว้ค่ะ โดยใช้แรปพลาสติกนะคะ ปิดฝาไว้ให้มิดชิดนะคะ เพื่อที่ให้ยีสต์เขาทำงาน ถ้าใครไม่มีแรปพลาสติกสามารถใช้เป็นผ้าขาวบางคลุมไว้ได้ค่ะ เราจะพักแป้งไว้ทั้งหมด 3 ชั่วโมงนะคะ พอพักแป้งครบ 3 ชั่วโมงนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่ายีสต์ทำงานแล้วจะมีฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการนึ่งเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนึ่งนะคะ ตั้งน้ำไว้ให้เดือดก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็นำแป้งขนมถ้วยฟูนะคะ มาหยอดลงในพิมพ์ของเราค่ะ วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นกระทงใบตองแห้งนะคะ ปุ้ยซื้อมาไว้ทำขนมเข่ง แล้วเหลือนะคะ ปุ้ยก็จะมาประยุกต์ใช้กับนึ่งขนมถ้วยฟูของเรานะคะ เราจะใช้เป็นถ้วยจีบอลูมิเนียม หรือว่าจะใช้เป็นถ้วยนึ่งสำหรับนึ่งขนมถ้วยฟูโดยตรงก็ได้ค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องนึ่งถ้วยก่อนนะคะ แต่ที่สำคัญคือเวลาเรานึ่งเนี่ยเราต้องให้ไฟเสมอนะคะ แล้วก็ใช้เป็นไฟแรงค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็นำขนมถ้วยฟูของเราลงไปนึ่งได้เลยค่ะ เราจะนึ่งทั้งหมดประมาณ 20 นาทีนะคะ หลังจากที่นึ่งครบเวลาแล้วนะคะ ขนมถ้วยฟูของเราก็สุกแล้วค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยลูกค้าติดใจค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ